ประวัติสมัยเป็นมนุษย์ของอสูรข้างขึ้นลำดับที่ 5 เกียโกะ ในอดีตก่อนจะกลายเป็นอสูรหน้าเกรงขาม เกียโกะเคยมีชื่อว่ามานางิ เด็กหนุ่ม ผู้เติบโตในหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ ที่เงียบสงบ แต่เบื้องหลังความเงียบนั้น จิตใจของเขากลับซ่อนความมืดดำที่ยากจะคาดเดา มานางิเป็นเด็กเก็บตัวไม่สุงสิงกับใคร และมีรสนิยม แปลกประหลาด เขาหลงใหล การเก็บซากสัตว์ที่ตายแล้ว ในละแวกบ้าน ไม่ใช่เพื่อฝังหรือทำพิธี แต่เพื่อนำมาจัดวางเป็นงานศิลปะ ตามมุมมองที่มีเพียงเขาเท่านั้นที่เข้าใจ แล้วเหตุการณ์หนึ่งได้เปลี่ยนเขาไปตลอดกาลวันนั้นมานางิพบศพพ่อแม่ของตนเองในสภาพที่แทบไม่เหลือเค้าเดิมของความมีชีวิต แต่แทนที่จะโศกเศร้า เขากลับมองภาพตรงหน้าอย่างหลงใหล ช่างงดงามเหลือเกิน จากนั้นงานอดิเรกของเขาก็เริ่มบิดเบี้ยวขึ้นเรื่อยๆ จากแค่ซากสัตว์ เขาเริ่มสร้างผลงานด้วยการจับสัตว์มาทรมาน จนสิ้นใจก่อนจะนำร่างนั้นมาตกแต่งเป็นศิลป์ตามใจ จุดแตกหักมาถึงมีเด็กคนหนึ่งบังเอิญเห็นผลงานของมานางิ และกล้าต่อว่าเขาอย่างตรงไปตรงมาในชั่ววินาที มานางิพลั้งมือสังหารเด็กคนนั้น และซ่อนศพไว้ในไหราวกับเป็นเพียงของตั้งโชว์เมื่อความจริงเปิดเผย ชาวบ้านจึงโกรธแค้นขับไล่ และรุมทำร้ายเขาจนบาดเจ็บสาหัส ท่ามกลางความเจ็บปวด และลมหายใจที่รวยริน เสียงหนึ่งได้ดังขึ้นเสนอ ชีวิตใหม่ จากมุซันที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป มานางิตกลงรับข้อเสนอ และนั่นคือจุดกำเนิดของอสูรเกียโกะ หลังกลายเป็นอสูรเกียโกะได้พิสูจน์ตัวเองจนกลายเป็นหนึ่งในคนโปรดของมุซัน เขามีพรสวรรค์ด้านการสืบข่าว และไหที่สร้างขึ้นด้วยฝีมือของเขาก็มีคุณค่ามหาศาล ถึงขั้นมุซันนำไปขายในโลกมนุษย์เป็นธุรกิจหลักอย่างหนึ่ง และนี่คือเส้นทางจากเด็กหนุ่ม ผู้หลงใหลงานศิลปะอันบิดเบี้ยว สู่ข้างขึ้นลำดับที่ 5 ผู้ซ่อนความสยองไว้ในทุกผลงานที่เขาสร้าง